นายท่าน กรรมดี ชายแก่คนนั้นเป็นคนที่บอกคนอื่นเกี่ยวกับตัวตนของนายท่าน นั่นเป็นสาเหตุที่พวกเขาหยุดกดดันนายท่าน
หืม
ใช่แล้ว พี่ฟาน เราควรทำอะไรกับสมบัติดี
พวกนายแบ่งกันได้เลย นอกจากดาบ ฉันไม่ต้องการอะไร
ขอบคุณพี่ฟาน
ขอบคุณนายท่าน ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันรู้ว่าฉันจะได้บางอย่างจากเรื่องนี้
ปราณไท่ซานติดอยู่ข้างในดาบ
ไม่ใช่ว่ามันคือสมบัติที่นายท่านเลือกหรอ ทำไมนายท่านถึงทำลายมัน
ใบดาบไม่มีประโยชน์สำหรับฉัน ฉันต้องการปราณไท่ซานที่อยู่ข้างในเท่านั้น หืม มันคืนสภาพ
แค่ขับรถต่อไป
นายน้อยหลี่ สิ่งนั้นคืออะไร ปราณไท่ซานและดาบกลายเป็นหนึ่งเดียว ฉันต้องการทำลายใบดาบเพื่อเอาปราณ แต่มันไม่ปล่อยให้ฉันทำ
นายท่าน ดาบนี่น่าสนใจจริงๆ
มันเป็นงานฝีมืออันแยบยล ใครทิ้งปราณไท่ซานไว้ และความทรงจำนั่นคืออะไร มันไม่ได้ดูเหมือนว่ามันมาจากดาบ กลับไปที่โรงแรมก่อนเถอะ ตลอกว่านหัว
มันเป็นต้นไม้ต้นเดียวกัน ฉันกลับมาแล้ว เปิด ค่ายกลแพนธีออน แผ่ออกไป
ด้านในหลุมฝังศพ
ใครปิดผนึกสถานที่นี้ และวิญญาณผู้พิทักษ์ของฉันอยู่ที่ไหน เกิดอะไรขึ้น อาปิน
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ